สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อพ่อแม่ทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวพลายใบทองค่ะ แม่แม่จ๋าวันนี้นะคะ พี่ใบทองและน้องขวัญเงินนะคะ อยู่บ้านนะคะไม่ได้ไปไหนนะคะ วันนี้พักผ่อนอยู่บ้านนะคะ พรุ่งนี้พี่ใบก็จะไปงานอีกเนาะเป็นงานจดทะเบียนบนหลังช้างนะคะ พรุ่งนี้ 14 กุมภานะคะแม่แม่ เอ็นดูนะเขาชอบเอา สับปะรดนะชอบเอาหญ้าไว้บนหัวจริงๆเลยพี่ใบ <laughs> แล้วก็คือแบบว่าไม่ให้ตกด้วยนะแม่ๆนะคะ กินหญ้าอยู่นะคะ แล้วก็จะไม่ทำให้ตกเลยนะคะ ชอบมากนะคะ น้องขวัญเงินนะคะ อยู่ทางนู้นนะคะ ขวัญเงินนะคะ นู่นขวัญเงินอยู่นู่นนะคะแม่ๆ พี่ควานหมาน้อยนะคะ ก็ดูแลน้องขวัญเงินไปก่อนนะคะ ช่วงนี้นะคะ เพราะว่าพี่ควานมีเข้าโรงพยาบาล หมอโทรมาบอกว่าพี่ควานมีต้องนอนโรงพยาบาลนะคะ 14 วันเพื่อให้ยาฆ่าเชื้อนะคะ เพราะว่าเขาเป็นเบาหวานด้วยเนาะแม่ๆจ๋านะคะ พี่ควานหมาน้อยก็ดูแลน้องขวัญเงินไปก่อนเนาะนะคะ ส่วนพี่ใบก็อยู่ในความดูแลของพี่ควานโด นะคะ วันนี้เด็กๆอยู่บ้านนะคะ พักผ่อนอยู่บ้านนะคะ ไม่ได้ไปไหนเนาะเพราะว่าพรุ่งนี้พี่ใบก็จะไป ออกงานนะคะ เป็น งานนะคะ จดทะเบียนบนหลังช้างนะคะ ที่หมู่บ้านช้างของเรา นี่เองเนาะนะคะ พรุ่งนี้ 14 กุมภาพันธ์วันแห่งความรักนะคะ แม่ๆจ๋านะคะ อยู่บ้านกินเสร็จแล้วก็นอนนะลูก นอนกลางวันนะ จะนอนกลางวันหรือเปล่าเนี่ย พี่ใบก็ไม่ค่อยชอบนอนกลางวันด้วยนะคะแม่ๆจะชอบเอาอะไรขึ้นบนหัวตลอดเลย มันเป็นยังไงครับ มันเป็นแบบไหน กินเยอะๆครับผม ค่ะพี่ควานมาน้อยก็ พาน้องขวัญเงินนะคะ มากินน้ำอาบน้ำนะคะ แล้วก็จะไปอยู่นะคะ ที่หลักนะคะตรงนั้นเหมือนเดิมเนาะนะคะ โชคดีนะคะที่ว่า มีพี่ควานหมาน้อยนะคะเป็นควานสำรองนะคะ แล้วก็จับดูแลน้องขวัญเงินได้ด้วยเนาะนะคะ ระหว่างที่ พี่ควานมีเข้าโรงพยาบาลเนาะแม่แม่จ๋าก็ขอให้พี่ควานมีหายไวๆนะคะ